เนยครีม เรามารออะไรกันเนี่ย
แล้วของพี่บิ๊ก
หรอ
ของมาส่งแล้ว
โอ้เรามาดูซิ มาดูซิอะไรค่อยๆแกะค่อยๆแกะมันคืออะไรเดี๋ยวค่อยๆแกะเพื่อนเพื่อนดูนะอ่ะให้น้องอ่ะค่อยๆแกะค่อยๆแกะ ดูสิดูสิ คืออะไรอ่ะ ไหนดูดิ สวยไหม อุ้ย เป็นตัวอะไรมั่งอ่ะ
ไปแม่
ฮะเนยนิวครีมไหนค่อยๆแกะเดี๋ยวให้พี่เนยแกะด้วย ชอบไหม
ชอบ
มีอะไรมั่งอ่ะ
อะไรอ่ะไอรอนแมนสไปเดอร์แมน
ไหนแกะให้เพื่อนดูดิแกะให้เพื่อนดูดิ
เกะ
ดูดิแกะดูดิ แกะได้ไหม เนยนิวครีมเนี่ย ไหนดูดิมาดูแกะให้เพื่อนดูดิมันมีตัวอะไรมั่งอะลูก สวยไหม
สไปเดอร์แมน
ไหนดูให้พ่อดูดิ โชว์ให้เพื่อนดูดิ
ซุปเปอร์ฮีโร่
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย ซูเปอร์แมนนั่นน่ะ แล้วเนี่ย ไอรอนแมนอันนี้อะไร ไหน อ๋อนี่คือซูเปอร์แมนลูก
มีค้อนด้วย
ใช่ มีค้อนตัวไหนใครชอบตัวไหนมั่ง
ตัวนี้มีค้อน
เขาเรียกว่าอะไรตัวเนี้ยเซนทอร์เหรอ เอ้ยเซนทอร์ป่ะเซนทอร์ป่ะหรือไงเขาเรียกว่าอะไร
คุณพ่อแบ็คแมน
ไหนดูดิ
แบ็คแมน
ดูแม็กแมนดิ
ซูเปอร์แมนแบ็คแมน
โอ้สวยมากเลยมีสไปเดอร์แมนด้วย
ไอรอนแมน
ไหน
อันนี้จำชื่อไม่ได้แล้วก็พ่อ
เหรอ ตัวอะไรทอทออะไรนะพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยไหนดิสวยไหม
ทอบอลบุ้ม
อ๋อนี่เหรอตั้งแล้วเนี่ยโอ้สวยมากเลย
เล็กซ่าไง
ไหนตั้งให้เพื่อนๆดูดิ
มีอาวุธด้วยค่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ค่ะอาวุธ
โอ้เป็นหอกด้วยเหรอ สวยมากเลยเพื่อนๆไปซื้อได้ที่ไหนอะลูก
TikTok
อ๋อ TikTok ไหนเนี่ยโอ้โหย อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยเนี่ยที่พ่อจับเนี่ยอันเล็กๆเนี่ย
แบทแมน
แบทแมน ครีมอันนี้ของอะไรอ่ะอันนี้อะไรสไปเดอร์แมนนะป่ะ
มันตั้งได้
โอ้ตั้งได้เหรอไหนตั้งให้เพื่อนดูซิ
มีฐานด้วย
ไหนดูมีฐานด้วย โอ้ นี่สไปเดอร์แมน ของนิวล่ะของนิวตัวไหนลูก
ห้องเนื้อจะเอานี้
ไหนลูกตัวไหนลูกของนิวอ่ะ
เนื้อนี้
อ๋อไหนพ่อดูดิโอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
ไอรอนแมน หนูเอานี้ฮานอส
ไหนไหนโอ้อ๋อเขาเรียกอะไรนะธานอสเหรอ
ไม่ใช่
หรืออะไร
ท่อ
ฮะโอ้โหแต่ละตัวนี่เขาเรียกว่าอะไรมั่งกันเนี่ยลูก ฮะ เนยนิวครีม
ซุปเปอ ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่ที่เนยถืออยู่คืออะไรลูก
หนูจำชื่อไม่ได้
อ้าวเหรอไหนพ่อดูดิ
ไม่ค่อยดูทอ
เพื่อนๆรู้ไหม
อันนี้มันชื่อทอ
จับตั้งดิลูกจับตั้งดิมีค้อนด้วยอ่ะจับตั้งด้วยอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆคอมเมนต์มานะว่ามีตัวอะไรมั่งนะ อันไหนที่เราไม่รู้อ่ะ ไหนลองดูดิมีอะไรมั่ง
ซุปเปอร์แมน
ไหนซูเปอร์แมนแล้วอะไรอีก
อาวุธ
คิมถือคืออะไรลูกสไปเดอร์แม
ไปแมน
น วางเลย แบ็คแมน
หนูชอบ
แบ็คแมน
อันนี้แบทแมนเอา
ไหนอ๋อตัวนี้เราไม่รู้นะว่าตัวอะไรเนาะให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาเนี่ยตัวนี้เนาะที่ถือค้อนนะเนาะ
แบทแมน แบทแมนหายไปไหน
แล้วนี่คืออะไรเนี่ยกัปตันอเมริกาอันไหน อันไหนกัปตันอเมริกา
นี่
ไหนลูกกัปตันอเมริกาโอ้ยเนี่ยไอรอนแม
อเมริกา ไอรอนแมน
น
แบ็คแมน
แบ็คแมน
สไปเดอร์แมน
โอ้โหสู้กันเลยโอ้โหชอบกันไหมวันนี้ของเล่นน่ะ
สไปเดอร์แมนซุปเปอร์แมน
ชอบไหม
ซุปเปอร์
ชอบไหมของเล่นน่ะลูก
ชอบ
ฮะ ชอบไหม เนยนิวไปบ๊ายบายกันเร็วให้เพื่อนไปซื้อนะบ๊ายบาย
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย